อ่ารอเพื่อนสักแป๊บเนาะ วันนี้จะไม่เห็นหน้าครูนะครับ เพราะว่า ครูไม่ได้ใช้โน้ตบุ๊ก ครั้งที่แล้วนี่ให้ ให้การบ้านไป แบบทดสอบก็ค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ก็ไม่ยากเกินไปนะ เดี๋ยว รอเพื่อนมาสักแป๊บเนาะ พอนักเรียนคุ้นๆชินกับการทำใบงานออนไลน์เดี๋ยว ช่วงหลังๆครูก็เข้ามาแนะวันละนิดวันละนิดแล้วก็ส่งไปทำแบบฝึกหัดออนไลน์นะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าเช้าวันแรกคาบแรกของครูด้วยเหมือนกันสำหรับวันเปิดเรียนเนาะ <laughs> ไม่ใช่วันเปิดเรียนสิวัน วันเปิดอัดสัปดาห์การทำงานวันแรก <laughs> ครู มีเพจที่จะแนะนำนะครับเกี่ยวกับการเรียนต่อเนาะก็ ปกติเพจนี้ดูประจำเนาะเพจเรียนต่อไหนดีก็คิดว่านักเรียนน่าจะควรไปติดตามนะครับเพราะว่าจะแจ้งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเรียน แล้วก็ รายละเอียดเกี่ยวกับการเข้าสมัครมหาวิทยาลัยเนาะเว็บแรกที่เขาแนะนำก็ เด็กดีเนาะ เด็กดี ที แคส นะครับ ก็ข้อมูลข่าวสารค่อนข้างจะรวดเร็ว T T อันดับสองนี่เป็น T Scatter เนาะ ใช้คะแนนอะไรยังไง Admission Premium นี่เป็นเว็บไซต์ที่ ค่อนข้างได้รับความนิยมเพราะว่า ใช้ใช้ทำพอร์ตเนี่ยค่อนข้างง่าย ใส่เข้าไปใส่เข้าไป แล้วก็กรอกข้อมูลตามรายละเอียดบางครั้งนี่ อ่ามันจะมีแบบ แบบฟรีอะเนาะให้เราเข้าไปใช้คุณครูแนะแนวน่าจะเคยได้ลองสอนพวกเราทำบ้างแล้วแต่ถ้าอยากให้มันดีแบบถูกใจนี่ทำทำเองน่าจะไม่ยากเกินไปเนาะสำหรับรอบ portfolio เว็บ เว็บเอ็ด เว็บนี้นี่คนตามน้อยนะไม่ค่อยรู้จักนะครับ ก็ จะทำคลิปเกี่ยวกับการศึกษานะ แล้วก็หลังๆก็ไม่ค่อยได้ลงละตอนนี้ครูก็ไม่ได้ตามนะเว็บเอ็ด แกด Community เนาะเฉลยเฉลยข้อสอบแกดนะครับ มีเว็บอะไรอีกที่ควรไปตาม Study Abroad เนาะเรียนอันนี้เป็นเรียนต่อนอก คนตามเยอะเหมือนกันนะ ปลูก ที แคส นะครับ ไปส่งสามถามอะไรกันในไลฟ์ได้เลย อีกอันหนึ่งที่ควรจะตามที่สุดเนี่ยคือ T T C A S ของประเทศไทยครับ เพราะว่าจะมีอาจารย์ก้องเนี่ยมา มาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการ เขาเรียกว่าอะไรอะการ admission ซึ่งอาจารย์ก้องเนี่ยเป็นเลขาธิการของ การ admission อยู่แล้ว ทีนี้เวลาเราดูไลฟ์สดนะครับ คนดูไลฟ์สดเนี่ยน้อยมาก นะ เราๆประมาณพันกว่าคนเองอะทั้งๆที่ admission ทั่วประเทศนี่หลักแสนคนอะแต่คนฟังอาจารย์ก้องนี่มีประมาณพันกว่าคน ควรควรไปตามนะครับ เวลาเราสงสัยอะไรเนี่ย เราถามอาจารย์ก้องไปในไลฟ์สดเนี่ยแกแกพร้อมตอบทันทีเลยนะ ครูก็ได้ไปเจอแกอยู่ ที่มอนอ ก็เป็นคนที่ น่ารักนะ แล้วก็พร้อมจะตอบคำถามนักเรียนคนหนึ่งเลยละนะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้าใจนักเรียนเนาะคุณครูก้อง ก็ไปตามนะครับ ตามใน อ่า MyTCAS นะครับ คุณครูก็ก็ตามนะ เพราะว่า เราอยู่วงการศึกษาเนาะก็ต้องรู้บ้างเพื่อที่จะได้แบบบอกกล่าวนักเรียนนะครับ ก็จะมีเนี่ยเพจอ่า เพจของครูนี่คือเพจว่าเรียนต่อไหนดีเนาะเนี่ยมันจะมีบางคนที่แบบไม่รู้ว่าจะเรียนอะไร อยากจะทำอะไรเนี่ยเรียนรอดอมาอยากจะเป็นทหารหญิงจะไปทำอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็พูดลอยๆไป <laughs> เพื่อแบบอยากมีคนเป็นเนาะ เข้าโรงเรียนอ่าทหารดุริยางค์ก็ได้นี่รับวุฒิมสามเนี่ยบางทีเราควรวางแผนเนาะ ว่าเราอยากทำอะไรนะครับ อยากทำการเกษตรก็เรียนต่อการเกษตรที่ไหนดีไหม หลังๆนี่ครูยังคิดว่า เอ่อมาอยู่สามเงาแล้วจะทำการเกษตรควบคู่ไปด้วยแล้วเนี่ย เพราะว่า เอ่อดินของเราก็ดีเนาะแล้วก็ หลายหน่วยงานก็พร้อมที่จะเข้ามา support นะครับ แพทย์ทหาร มันจะมีบางคณะนะนักเรียนที่มันไม่ได้เปิดให้ admission สมัยตอนม หกนี่ครูก็ไม่รู้แล้วครูอยากจะเป็นหมออยากจะเป็นอะไรเนาะจริงๆจริงๆแล้วอยากเป็นหมอนี่มันไม่ใช่ว่าจะไปสอบอะไร admission แล้วมันจะมันจะได้นะมันต้องลงสมัครหลายอย่างเนาะไม่ว่าจะความถนัดแพทย์เอ่ยอะไรเอ่ยหลายอย่างนะครับ จะมีบางคณะที่เขาไม่ไม่ admission นะ หนึ่งในนั้นก็คือคณะแพทย์ นะครับแพทย์นี่ไม่ admission นะเอ้ยมันไม่ไม่ใช่รับตรงเออไม่มีรับตรง ไม่มีรับตรง เนาะ คณะอะไรเนี่ย ทัศน มาตรศาสตร์โอ้โหคณะอะไรเนี่ยเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะ มีหลายคณะนะครับพยาบาลเนาะ พยาบาลนี่ไม่มีรับตรง หกสาขาที่มีให้เลือก คณะที่ไม่มีสาขาให้เลือก ทันตแพทย์พวกเนี้ย อ่าหลังจากที่เข้ามาแล้วลองดูคะแนนของพวกเรากันหน่อยไหมที่ส่งข้อสอบกันมา ว่าประมาณไหน นะครับ อ่า มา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  มาดูคะแนนหน่อยซิ อันนี้ครูได้อ่าเข้ามาแล้ว <laughs> ลืมเข้ามาแล้วเช็คชื่อด้วยนะ ดีมากเลย อ่ะไปไล่ดูตั้งแต่คนแรกเลยซิคะแนนมันเป็นยังไงบ้าง ใครที่ยังไม่ได้ทำแบบทดสอบก็ต้องตอบเหตุผลให้ได้นะครับ ว่าทำไมทำไมถึงยังไม่ทำเนาะ ข้อสอบชุดนี้ครูไม่ได้ทำเองนะครับนำของเขามา แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นข้อสอบกลางที่ บางข้อยากนะ ยากเกิน นะครับ บางข้อก็ พอจะตอบได้นะอรวรรณนะครับ เยี่ยมมากเลย นะแปดคะแนนนะครับ แล้วก็ ชัยนันท์แก้วโนเนาะ สี่จุดห้า นะครับ รัตดากร เก้าจุดห้า โอ้โห นี่เยอะที่สุดเลยนะครับ เยอะที่สุดเลย <laughs> ได้ยินครูเนาะ ไม่ใช่ว่าครูแบบพูดไปตั้งนานไม่ได้ยินแล้วเนี่ย โอเค
ครูคะทำไมเสียงมันเบาๆอ่ะ
อ่า ครูไม่ค่อยได้เปิดเสียงหรอไม่แน่ใจ เร่งให้ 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 อาจจะพูดแบบไม่ค่อยเต็มเสียงเลยเนาะ นิน นินละวันเนาะ สี่คะแนนนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีเวลาบอกนะมาไออย่างคราวที่แล้วไอ้เจ้าอะไรทำนะ ศูนย์ ศูนย์จุดห้าเก้าวิ ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย ตอบมาแล้วนะ อาจจะแบบ
ความไวเป็นของปีศาจครับ
<laughs> ไม่รู้ไปทำยังไง ไม่ทำได้ยังไง ศูนย์จุดเก้าวิ อ้าว ไปดูซิ อ้าว ดูคะแนนต่อ นี่ห้องเรามีบ้างไม่มีบ้างไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าครูก็ลืมแยกห้องหนึ่งห้องสอง วิจิตรานะครับ หกจุดห้า เนาะ ศักดา หก นะครับ หกนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ นะครับ การธิดา หก นะครับ น่าจะ สไลด์ดูไปพร้อมกันเนาะ เจษฎากร หกจุดห้า กนกพร หก นะครับ สัตนันท์ เจ็ด เนาะ แล้วก็ ธีรวัฒน์ หก นะครับ ศิรดา เจ็ด นะครับ เกตนิพา หกจุดห้า แล้วก็ภาสกร ศูนย์ เนี่ย ที่มันทำ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะ <laughs> แล้วก็ นันทกร เนาะ หกจุดห้า โอ้ ไม่ผิดเลยอ่ะ ชนทิชา โอ้ เยี่ยม เยี่ยมมาก กาได้ยังไง นะ เก่งเหลือเกิน นะครับ ณัชนนท์ก็ เจ็ดจุดห้า เนาะ ไสยนันท์ไปแก้มาใช่ไหม ไม่ใช่นะ ภาสกร อลิสา นะ แปด นะครับ ณัชนนท์ เจ็ด เนาะ ธนวัฒน์ อนัญญา ห้าจุดห้า นะครับ ใครได้นิดหน่อยนี่ครู ไม่เป็นไรนะ ห้าจุดห้า นี่ก็ปัดให้ได้เลยนะครับ นารินทร์ เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวเศษเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวปัดให้
ได้หกนี้ปัดเป็นสิบได้ไหมครับ
โอ้ มันนี่ก็เกินไป อ่าใครครับเนี่ยรังสิมันโอ้โห
ครับรอบสองผมส่งไปแล้วนะครับ
ครับผมเดี๋ยวจะไปดูให้นิลวันนะครับ แล้วก็ณัฐิชา นะครับ หลายคนก็ตั้งใจทำนะครับดูจากอะไรครับเนี่ยดูจาก time spent เนี่ยนะ time spent เนี่ยคือแบบโอ้โหสิบเอ็ดนาทีสิบสองนาทีคือแบบตั้งใจทำมาก นะครับ ถ้าแบบว่าส่งหลังๆแล้วแล้วก็แบบ ใช้เวลาเร็วนี่มีแววว่าจะให้เพื่อนทำให้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเอ้ยทำไม่หน่อยเลยจะเป็นไปได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย วิภาวันสามนาทีสามนาทีก็ยังถือว่ายังอ่านอยู่นะไอ้เจ้าศักดิ์อันเนี้ยเนี่ยเกียรติศักดิ์เนี่ย อ๋อโทสี่สิบเจ็ดวินาทีโอ้โหมีคนเร็วกว่าแกอีกว่ะ มีคนเร็วกว่าเราอีกอะ สี่สิบเจ็ดวินาทีโอ้ เรียกได้ว่าไวเกิน นะนี่ก็หนึ่งนาทีนะครับเนี่ย อาจจะทำหลายรอบหรือเปล่าบันทิตานะได้ เก้าจุดห้า เนี่ย หรือให้ใครทำให้หรือเปล่าต้อง นั้นไว้ก่อนเพราะว่าทำเพียงแค่สองนาทีเอง แต่ไม่เป็นไร ถือว่าครั้งนี้มันก็ได้ได้รับเขาเรียกว่าอะไรให้พวกเราได้ ทบทวนแล้วกันเนาะว่าไอ้ที่เรียนไปมันเป็นยังไงบ้าง ดีบ้างไม่ดีบ้างเนี่ยพันสอนนะครับเนี่ยพวกนี้ครูสั่งไปแก้หมดแล้วนะใครที่มันได้น้อยๆเอาละกลับมาวันนี้ดีกว่านะครับ วันนี้ก็จะ ไปพูดถึงสถิติตัวต่อไปเลยนะที่ เข้าเรื่องด้วยความรวดเร็วแล้วก็จะได้สั่งงานนะไม่รบกวนเวลาเรียนเยอะนะครับ จะได้แบบตรงๆเน้นๆนะ วันนี้พูดถึงการนำเสนอข้อมูลครับที่ พูดพูดขึ้นมาด้วยการสร้างตารางความถี่เนาะซึ่งการสร้างตารางความถี่เนี่ยมันจะมีในหนังสือเล่มนี้จะมีสองประเภทนะครับก็คือจำแนกทางเดียวเนาะ one way frequency table ก็แปลตรงตัว one way ก็หนึ่งทาง frequency ก็ความถี่ table ก็ตารางเนาะแล้วก็จำแนกสองทางเนาะ two way frequency table นะครับ มี one way กับ two way ก็ one way เป็นยังไงนะครับ one way ก็ ความถี่ก็มีแค่ทางเดียวก็คือมีชนิดเดียวอะ นะอาจจะเป็นแนวตั้งก็ได้อาจจะเป็นแนวนอนก็ได้ เพื่อให้ดูชัดเนี่ยครูลองยกตัวอย่าง one way อย่างนี้นะครับอย่างข้อมูลผู้ติดเชื้อโควิดรายวันนี้ นะครับเราจะเห็นว่าในในหนึ่งอันก็มีทางเดียว นะครับ ผู้ติดเชื้อรายใหม่อย่างเงี้ยก็ วันนี้นะอันนี้วันนี้เลยหมื่นเก้าอย่างเงี้ยในประเทศก็หมื่นเก้า มาจากต่างประเทศสิบสองคนประมาณเนี้ย นะครับผู้เสียชีวิตรายใหม่วันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคนนักเรียนดูแนวโน้มแนวโน้มกราฟ กราฟเนี่ยครับในภาษาคณิตศาสตร์เนี่ยมัน เนี่ยเนี่ยกราฟที่ขึ้นแบบเนี้ย นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวครูวาด จาก ถ้าเป็นตารางเขาเรียกว่าอะไรอะ ตาราง <laughs> ตารางกราฟอะเนาะมันจะมีสี่ quadrant ใช่ไหมถ้าถ้ากราฟมันพุ่งขึ้นอย่างเงี้ย มันคือกราฟของ exponential นะครับกราฟ exponential นี่คือกราฟที่เพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณนะครับแล้วก็ แนวโน้มเนี่ยคือมันมันจะพุ่งขึ้นไปแบบอย่างทวีคูณนะครับ ก็ ก็มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับสิ่งที่ต้องการนี่เราจะต้องการกราฟ log มากกว่านะครับกราฟ log ก็คือกราฟที่มัน มันมีลักษณะดิ่งลงอย่างนี้เนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในแนวโน้มขาขึ้นนะครับ อยู่ในแนวโน้มขาขึ้นกลัวมันจะเป็นอย่างประเทศอินเดียนะครับการได้รับวัคซีนนี่ก็ ค่อนข้างจะเป็นแบบกราฟ กราฟเส้นตรง รู้สึกว่าคนก็ยังแบบอาจจะมั่นใจไม่ค่อยมั่นใจก็เลยไม่ค่อยอยากออกไปฉีดเนาะ แต่ส่วนใหญ่แล้วพูดว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยมันมันไม่ได้เกิดจากการฉีดวัคซีนอย่างเดียวเนาะมันเกิดจากการที่เราอาจจะติดมาแล้วเนาะแล้วเราแสดงอาการน้อยด้วยนะครับ อ้าวอันนี้อันนี้ก็เป็นทางเดียวนะครับก็มีแค่ทาง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนึ่งหนึ่งทางแล้วก็เอาความถี่มาขีดขีดขีดก็ไม่มีอะไรมากนะครับจะเห็นได้ว่าการนำเสนอข้อมูลทางเดียวนั้นนะครับ จะทำไมครับจะจะใช้ความถี่ตามลักษณะที่เราสนใจเนาะแล้วก็พิจารณาจากการเก็บมาโดยตรงเนาะนอกจากนี้นะครับอาจจะเปรียบเปรียบเทียบข้อมูลโดยใช้ความถี่สัมพัทธ์ นะครับ ความถี่สัมพัทธ์ ประมาณนี้แล้วความถี่สัมพัทธ์คืออะไรนะครับ ความถี่สัมพัทธ์หรือว่า relative frequency นะครับคือสัดส่วนของความถี่แต่ละข้อมูลเทียบกับ ความถี่ทั้งหมด ความจริงก็ไม่มีอะไรยากเนาะเราต้องรู้ความถี่ทั้งหมดก่อนนะครับ ต้องรู้ความถี่ทั้งหมดก่อนอย่างเราเก็บหมู่เลือดตรงนี้มาสามสิบคนเนี่ย ความถี่สะสมสัมพัทธ์ก็คืออะไร <laughs> อย่างหมู่เลือด A ก็เอาห้าหารสามสิบแค่นี้เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือความถี่สะสมสัมพัทธ์ก็คือมันจะเป็นร้อยละ เออไม่ใช่เป็นร้อยละมันจะเป็นทศนิยมนะครับ อย่าง B B ก็แปดหารทั้งหมดอันนี้ก็คือความถี่ ความถี่สัมพัทธ์นะครับถ้า เอ บี ก็คือสี่ส่วนสามสิบแบบเนี้ย O O ก็สิบสามส่วนสามสิบ อันนี้ก็คือความถี่สัมพัทธ์อันนี้ก็ตามชื่อมันนะครับ มีในเสริมสมองเนี่ยคำว่าสัดส่วน ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับในส่วนของสัดส่วนเนี่ยสัดส่วนนี้คือเต็มเต็ม จำนวนเต็มๆแล้วครับแล้วก็เอามา เปรียบเทียบดูว่าในส่วนของกลุ่ม O เนี่ยมีเท่าไหร่จากทั้งหมดแค่นี้เองกลุ่ม B มีเท่าไหร่จากทั้งหมดนะครับมันก็ไม่มีอะไรมากสัดส่วนเนี่ยเป็นเรื่องที่เรียน เรียนในชั้นมสองเราเราเรียนไปแล้วเนี่ยในหลักสูตรเก่าเนี่ยตอนนี้ครูก็ย้อนย้อนมาสอนมสองอยู่ นะครับเรียนไปแล้ว แล้วก็ลืมไปแล้วไปไปดูต่อนะครับไปดูต่อ เนาะ ความถี่สัมพัทธ์อาจเขียนอยู่ในรูปสัดส่วนก็ได้นะครับหรือว่าเขียนอยู่ในรูป ร้อยละก็ได้ เนาะ แต่ที่นิยมก็ ก็ร้อยละนะเพราะว่าเห็นเห็นชัดนะครับ อย่างถ้าเราเขียนห้าส่วนสามสิบเมื่อสักครู่เนี่ย มันก็อาจจะดูไม่ชัดว่าแล้วห้าส่วนสามสิบมันมันเป็นประมาณเท่าไหร่เนาะ ห้าส่วนสามสิบนี้ถ้าเรากดเครื่องคิดเลขก็ก็จะได้เท่านี้เลยนะครับเนี่ยประมาณตรงนี้ หนึ่งจุดหกหกเจ็ด เป็นทศนิยมซ้ำเนาะ แล้วเขาก็จะเอาทำไมครับเอาหนึ่งร้อยมาคูณเพื่อที่จะให้ดูว่า ร้อยละเนี่ยมันมันดูง่ายกว่าเนาะร้อยละก็มีเป็นร้อยละเท่าไหร่ละร้อยละสิบหกแบบนี้เป็นต้น นะครับ ก็หรืออาจจะดูตรงนี้ก็ได้หนึ่งสังเกตตรงเนี้ยหนึ่ง หนึ่งหกหกเจ็ดก็เลื่อนทศนิยมมาสองตำแหน่งเนี่ยครับเลื่อนทศนิยมมาสองตำแหน่ง แค่นี้เอง อย่างแปดส่วนสามสิบนะครับกดเครื่องคิดเลขแล้วได้ยี่ ศูนย์จุด สองหกหกเจ็ดเราก็เลื่อนทศนิยมมาสอง สองตำแหน่ง นะครับ ก็จะได้ร้อยละ ยี่สิบหกจุดหกเจ็ด แบบนี้ เป็นต้นเนาะ แล้วก็กลุ่ม เอ บี ก็ร้อยละ สิบสาม นะครับแล้วก็กลุ่ม O เยอะที่สุดก็คือ หมู่เลือดที่มีเยอะที่สุด สี่สิบสามจุดสามสาม จากกลุ่มตัวอย่างตรงนี้สามสิบคน นะ สามสิบคนมันหารไม่ลงตัวอยู่แล้วเนาะก็จะเห็นได้ว่าตรงทศนิยมด้านหลังเนี่ยด้านหลังตรงเนี้ยมันก็จะ มันไม่ลงตัว <laughs> แต่ถ้าเก็บมาตัวอย่างหนึ่งร้อยคนมันมันก็จะลงตัว นะ ประมาณนี้ แล้วการบ้านวันนี้ให้ทำอะไรนะครับการบ้านวันนี้นี่ ทำเป็นลักษณะออนไลน์นะก็ให้พวกเราลองสำรวจการแจกแจงความถี่นะครับลองเอาความถี่มาใส่ที่ว่า อ่าอย่างวันเสาร์เนี่ยมีประมาณกี่ความถี่นะครับครูได้สร้างตารางไว้ให้แล้ว เนาะครูได้สร้างตารางไว้ให้แล้ว พวกเราสามารถทำการบ้านออนไลน์ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเขียนหนังสือแม้แต่ตรงเดียวเอามือจิ้มจิ้มโทรศัพท์แล้วก็ ก็ทำได้แล้วนะครับแต่ก่อนจะทำได้ครูต้องสอนอีกหนึ่งเรื่องนะครับ เพราะว่าครูได้สอนให้เก็บความถี่สะสมด้วยนะความถี่สะสม ก็เก็บยังไงนะครับ มันจะมีอีกหนึ่งตารางที่ครูจะเพิ่มขึ้นมานะครับ อ่าครูเขียนอย่างนี้ก่อนดีกว่าของครูจะมีสามตารางการบ้าน เนาะนอกจากวัน นะครับ สมมุติสมมุติตารางเลยเนาะเขาพูดถึงวันใช่ไหมครับ มันจะมีวันมันก็จะมีตารางของครูจะมีอีกอันหนึ่งก็คือมีความถี่ แล้วก็ความถี่สะสม นะครับ ก็ ไอ้ตรงความถี่สะสมเนี่ยดูยังไงนะ มันก็จะดูภายในแถวรวมกันแถวเนี้ย แล้วก็เอาเอาไปรวมกับแถวแถวถัดไปนะครับเดี๋ยวครูจะลองทำให้ดูก่อนนะครับ แต่ก่อนจะรวมความถี่สะสมได้ นักเรียนต้องทำอะไรก่อน ต้องทำตารางไหนให้เสร็จก่อน <laughs> ทำตารางความถี่ให้เสร็จก่อนนะครับ อันนี้ครูจะเดาข้อมูลนะครับ ครูจะไม่ไม่นั่งนับข้างบนนะ เช่นวันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส แล้วก็ศุกร์ อ่ะ ครูเอาแค่นี้นะครับ สมมุติเรานั่งนับมาแล้วว่าความถี่แต่ละช่องเป็นยังไง เป็นยังไงนะครับ เราอาจจะได้ เช่นวันจันทร์มีความถี่สี่นะครับ วันอังคารมีความถี่สิบ มีความถี่ห้า มีความถี่หก แล้วก็มีความถี่เจ็ดนะครับ ตรงความถี่สะสมเนี่ย ครูเพิ่งเข้ามาแล้วแป๊บนึงนะครับครูหลุด สักครู่สักครู่ ดูดีครูหลุดเฉยเลยหรือครูไปกดวางก็ไม่รู้ อะไรครับเนี่ย อ่ะกลับมาแล้ว อ่ะดีนะครูยังรู้ตัวว่าครูหลุด พอดีมองจอโน้ตบุ๊กไว้นะ อ่ะความถี่สะสมนะครับ พิจารณาเนี่ยตามตามตารางด้านล่างนี้นะ เช่นวันจันทร์มีความถี่สี่ ความถี่สะสมก็ก็รวมออกมาเป็นเป็นสี่นะครับ แบบนี้ เพราะว่าในแถวนี้มันรวมมันได้สี่อยู่นะครับ ความถี่สะสมชั้นนี้ครับ ไปรวมชั้นถัดไปนะครับ สี่ไปรวมกับสิบนะครับ ก็ความถี่สะสมชั้นถัดมาก็คือสองชั้นบนนี้ก็รวมเป็นสิบสี่แบบนี้ในตรงความถี่สะสมเนี่ยเราเคยเรียนมาแล้วเนาะตอนมสามนะครับ ความถี่สะสมชั้นถัดไปก็คือไปรวมกับไปรวมกับห้านะครับ เราก็ค่อยๆนับมา อันนี้ก็เป็นสิบเก้าแบบนี้วันนี้เป็นต้นนะ ความถี่สิบเก้านะครับ ชั้นชั้นวันพุธละไปรวมชั้นถัดไปนะครับ ก็เป็นยี่สิบห้าแบบนี้เนาะมันจะมีตาราง แล้วก็ค่อยๆดูไป ยี่สิบห้าไปรวมกับเจ็ดก็ก็เป็นสามสิบสอง ชั้นสุดท้ายก็มันจะได้ชั้นสุดท้ายเนี่ยเท่ากับจำนวนของคนที่ที่อยู่ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด เอาล่ะครูหวังว่าเราน่าจะพอทำได้ ไปดูกันบ้านนะ ไม่เสียเวลานะครับ ตอนนี้เรียนไปประมาณ ยี่สิบนาทีอยู่เลยนะ ครูว่าครูบริหารเวลาค่อนข้างจะดีนะ ก็จะได้ไม่ต้องรบกวนเวลาพวกเราเยอะนะ เรียนแค่ครึ่งชั่วโมงก็ก็พอแล้ว การบ้านเดิมอย่าลืมนะครับ การบ้านเดิมไปปริ้นมานะครับ แล้วก็ นี่ทำการบ้านออนไลน์นะครับ เดี๋ยวครูส่งลิงก์ไปให้นะครับ นี่ติ๊กเลย คลิกเลยนะครับ การแจกแจงความถี่สะสม ก็แค่นี้เองนะครับ น้ำหนัก สามสิบถึงสามสิบเก้า มีเท่าไหร่นะครับ นักเรียนก็ไปใส่ใส่ความถี่ เช่น เช่นเท่าไหร่อ่ะ เช่น สิบ เจ็ดขีด แปดขีด อย่างนี้เนาะ เราต้องหาอะไรก่อน หาความถี่ให้หมดก่อนนะครับ เนี่ย ต้องไปดูก่อนว่าความถี่ ในช่วง สี่สิบ ถึง สี่สิบเก้า มีเท่าไหร่ เนาะ ห้าสิบ ถึง ห้าสิบเก้า มีเท่าไหร่ ทำความถี่ให้หมดก่อน นะครับ ทำความถี่ให้หมดก่อน อย่างเงี้ย แต่นักเรียนต้องไปนับเองนะครับ อันนี้ครูใส่มั่วนะครับ ครูใส่มั่ว นักเรียนก็นั่งจิ้มจิ้มเอาก็ได้ นะครับ อาจจะต้อง มีการใช้ปากกาบ้างแหละ เพราะว่าไม่งั้นนี่ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาใส่ของในส่วนของความถี่สะสม เนาะ อย่างชั้นแรกก็ก็เป็นเจ็ดอย่างนี้นะครับ อันนี้ครูสมมุตินะครับ เจ็ดรวมกับชั้นถัดไป ห้า ก็เป็น สิบสอง อย่างเงี้ย สิบสอง รวม รวมชั้นถัดไปรวมกับแปดก็เป็น ยี่สิบ อย่างเงี้ย นะครับ แต่อย่าลืมนะว่าทั้งหมดนี้มันจะต้องไม่เกิน หกสิบ คน อย่างข้อหนึ่งเนี่ย พอความถี่สะสมรวมมาเสร็จปุ๊บ ถึงตรงนี้ไอช่องเนี้ยต้องได้อะไรแน่นอน หกสิบ นะครับ ถ้าใครได้รวมกันแล้วไม่ไม่ถึง หกสิบ นี่ผิดแน่นอนนะ หกสิบ แน่นอนนะครับ อย่าง สามสิบ เนี่ยความถี่สะสมช่องสุดท้ายนี้ก็ต้องเป็นอะไร เป็น สามสิบ นะครับ การบ้านมี สาม ข้อนะครับ อันนี้เขาบอกถึงวิธีการแบ่งอัตภาคชั้นเนาะ ถ้ายังจำได้ก็คืออะไร max ลบ min นะครับ max ลบ min ก็คือเอา อ่าข้อมูลที่มีค่าเยอะสุดลบน้อยสุด อย่างตรงนี้ได้ สามสิบสาม แล้วต้องการจะแบ่งกี่ชั้นล่ะ เออ ต้องการจะแบ่ง อัตภาคชั้นให้มีความกว้าง สิบ เนาะ ก็แบ่งได้ สิบ ได้ สี่ ประมาณ สี่ อัตภาคนะครับ เพราะว่าอย่าง สามจุดสาม เนี่ยเราจะไม่แบ่ง เนาะ หลังจากนักเรียนทำการบ้านเสร็จก็กดอะไร กด finish นะครับ กด finish แล้วก็กรอกข้อมูล สอง ส่วนวันนี้ ส่วนแรกก็คือชื่อเรานะครับ แล้วก็ห้องนะครับ ห้องอย่างเงี้ยเรา หกทับหนึ่ง เราก็กรอกไปเลย หก ทับหนึ่ง มันก็ ส่งมาให้ กดเซ็นก็ถึงครูเลยนะครับ ถ้ามันผิดมันก็จะแจ้งเตือน การบ้านวันนี้นะครับ ถ้ามันผิดมันจะแจ้งเตือนบอกเรา นะครับ ว่ามันผิด อันนี้ครูส่งให้ดู เอ๊ะไม่บอกหรือเปล่า ไม่แน่ใจเออไม่บอก <laughs> ลืมลืมตั้งไว้ ขอโทษด้วย ปกติมันจะบอกนะครับ จริงๆไม่น่าจะผิดเท่าไหร่หรอกนะ แล้วก็สุดท้ายมันก็จะมาส่งในกระดิ่งของครูตรงเนี้ย ครูก็จะได้รู้ว่า อ่ะนักเรียนได้ส่งการบ้านเรียบร้อยแล้วเฮ้ย ถูกด้วยว่ะขนาด ขนาดใส่มั่วนะเนี่ยอ๋อไม่จะไม่มั่วสิ เพราะตรงนี้ไง นี่ไง อ่า ตรงหกสิบนี้ต้องถูกอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็นสามสิบนะครับ ไม่ไม่ผิดหรอก ประมาณนี้นะ นี่ขนาดมั่วๆเนี่ย ไปลองทำดูนะครับ เดี๋ยวฝากการบ้านไว้ให้ ส่งลิงก์ไปให้ตามไปเด้อ <laughs> เดี๋ยวส่งลิงก์ให้ตามไปในเฟซ มีใครมีคำถามไหมครับการบ้านวันนี้ มีไหมมีไหม
ไม่ครับ
โอ้ขอบคุณนักเรียนมากเนาะ ใช้เวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ขอให้นักเรียนปลอดภัยจากโรคโควิดครับ ขอบคุณที่เข้ามานะ จ้า ออกได้เลยจ้า
ผมครับ
บ๊ายบาย
ผม
ครับ
ครับผมครับ
ผมครับผมครับผมครับ